ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีสราวุธคนใหญ่ มอบหมายให้พันตำรวจตรีวิชัยกาวิชัย ร้อยตำรวจเอกสุพจน์ยศวิชา พร้อมชุดทำงานร่วมปฏิบัติงานกับพันตำรวจโทหญิงซินีนาเชิดชูตระกูลทอง จับกุมบุคคลตามหมายจับของสาธารณรัฐประชาชนจีน กระทำความผิดฐานรับฝากเงินจากประชาชนโดยผิดกฎหมายและถูกยกเลิกหนังสือเดินทางมูลค่าความเสียหายกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท นอกจากนี้ยังถูกเพิกถอนให้อยู่ในราชอาณาจักรตามพรบคนเข้าเมืองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยเจ้าหน้าที่สืบ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง สืบทราบว่าชายจีนดังกล่าวเดินทางเข้ามายังประเทศไทยและได้พักอาศัยในพื้นที่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่จึงได้ขออนุมัติศาลแขวงเชียงใหม่ขอหมายค้นที่บ้านพักอาศัย พบชาวจีนตามหมายจับชื่อมิสเตอรีนามสมมุติสัญชาติจีนเป็นบุคคลสำคัญตามหมายจับของทางการจีน และเป็นบุคคลถูกเพิกถอนการให้อยู่ในราชอาณาจักรเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แจ้งการถูกเพิกถอนให้อยู่ในราชอาณาจักรและเชิญตัวไปยังที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง